สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky Story ครับ วันนี้พามาชมอาหารเย็นครับ ของน้องๆ เอ่อมีข้าวร้อนๆวันนี้เป็นข้าวเมนูข้าวคลุกไก่นะครับ ให้คนละถ้วยจุๆไปเลย เอาอีกนิด ครับ หมดเลยเนาะพี่เนาะ ข้าวร้อนๆ กับไก่ร้อนๆ ครับ ผมจะใช้มือนะครับไม่ถนัด ครับ โอเค แล้วก็ใช้ถุงขยำเพื่อป้องกันกระดูก แต่มันไม่มีแล้วครับพูดไปงั้นแหละ มาขยำนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้วยหมุน สารอาหารครบถ้วนแม่ครูไม่อยู่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังมีพี่ฟิล์มพี่ปอยพี่น็อตนะครับอยู่ไม่ต้องห่วงกันได้เลย เอฟ ซี สบายใจกันได้ครับ ข้าวคลุก ข้าวคลุกร้อนๆพูดอะไรไม่ครูพูดยังไงอ้วน ร้อนๆไม่ได้ใช้ช้อนกลางใช่ไหมเออ พูดไม่เป็นพี่พูดไม่เป็น โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปติดตามชมตอนน้องรับประทานได้เลยครับ โอ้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 ดีใจกันแล้วดีใจกันแล้วมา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 แล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นไก่ให้ฟิล์มดูก่อน
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วไม่สนไก่แล้ว ไก่นี่ ฟิล์มน็อตไม่เอ้ยนิกกี้ไม่ชอบสวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยจะปิดมากนะครับ พี่น็อตช่วยกันปิดคนละข้างนะครับ โอ้โหนอนรอนะครับลายนอนรอดิลูกนอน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  โอเคมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาเร็ว ลายครับเอาเร็วเอาเร็วลูกมาเอาเร็วลายครับเร็ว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  โอเคโอ้โห พี่นิวชอบครับ เอาเร็วลูกเอาเร็วเอาเร็วเร็ว กินเร็วกินเร็วลูกกินกินกินเอามาแข่งกันใครจะหมดก่อนกันเร็ว ดูโซกับพี่นิกน่าจะหมดก่อนใช่ไหมอ้วน
<laughs> เร็ว
เร็วมากเลย นี่เห็นไหมเขาจะไม่เคลียร์เลยเขาจะ อ๋อมันอยู่ด้วยกันเขาจะกิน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 เลย เขาจะไม่เคลียร์เลยเห็นไหม โอ้ย กินเยอะๆนะลูกจะได้อ้วนทั้งคู่เลย เอาเอาเร็วเร็วเร็ว กระเถิบออกหน่อยลูกกระเถิบออกหน่อยโอเค โอ้ยเอาเอาเอา โอ้โห หมดแล้ว หมดแล้วพี่นิกเหลือนิดนึง พี่นิกเหลือนิดนึงเหลือกองไว้ให้ เอาเอาลูก เอาแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ ไม่เอาแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วครับ เยอะนะครับ วันนี้เยอะมากให้ โอ้ขอบจะขอบคุณเหรอ จะขอบคุณเหรอ ของชอบเหรอ ขอบคุณปอยกับน็อตนะครับ อืมอืมอืมเด็กๆรู้ว่าเป็นของชอบของโปรดใช่ไหมลูก มานี่มา อืมอืมอืมดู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  จะทำยังไง ขอบคุณครับ นอนลงนอนอุ้ยเอ้ยอืม โอ้ยน่ารักน่าชังกันเชียว โอ้ย อิ่มแน่โอ้โหท้องท้องกลางเลย ท้องกลางเลยลูกท้องกลางเลยค่ะ อืม อืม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  อืมอืมอืมดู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 เขาทำกันครับ ดูเขาทำโอเคโอเคโอเคลูก อืม อืมอิ่มแล้วครับ สำหรับอาหารเย็นมื้อนี้อิ่มแล้วอร่อยมาก หมดเกลี้ยงเลยครับ อืมดู อิ่มเสร็จแล้วให้เราเกาพุงอืม ดูดูขายืดอืม อืม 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 โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง Nicky Story ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ